แปด วิธีแก้เคล็ด เวลารู้สึกว่าดวงเราตก ลองทำแล้วเฮงแน่นอนค่ะ ข้อที่หนึ่ง ถือศีลห้า ปฏิบัติตามให้ได้เป็นประจำ ทำแต่สิ่งที่ดี ละเว้นจากความชั่ว รวมถึงอบายมุขทั้งหลาย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ให้มีสติอยู่กับตัวเองเสมอ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลและทำให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ สอง ถือศีลแปด หากคุณสามารถทำได้เป็นประจำ รับรองว่าอานิสงส์ผลบุญเหล่านี้จะส่งผลให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ สาม กินเจ หรือกินมังสวิรัติ เพื่อเป็นการลดละการฆ่าสัตว์ โดยสามารถเลือกทานได้ตามความสะดวก หรือจะเลือกทานมังสวิรัติแทนก็ได้ ขอแค่มีความตั้งใจจริงที่จะสร้างบุญสร้างกุศล สี่ ปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทาน เช่น ปล่อยนก ปล่อยปลา เต่า หอย หรือไถ่ชีวิตโคกระบือได้ทั้งหมด โดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า เช่น ปลาหน้าเขียง รับรองว่าสิ่งที่ติดขัดและจะราบรื่นคล่องตัวขึ้น นอกจากนี้การทำบุญกับสัตว์ เช่น การช่วยเหลือ การทำบุญบริจาคค่าอาหาร ค่ายารักษาพยาบาล แก่สัตว์ก็ส่งผลดีเช่นกัน ห้า ทำบุญในรูปแบบต่างๆ เช่น ถวายสังฆทาน ถวายภัตตาหาร เลี้ยงเพลพระ บริจาคข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆ รวมถึงอาหาร น้ำดื่ม ยารักษาโรค ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ตามวัด เติมน้ำมันตะเกียง ปิดทองพระเป็นต้น หก ให้ทานแก่คนยากไร้หรือขาดแคลน พยายามช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก คนยากไร้ คนยากจน คนที่เดือดร้อนขาดแคลนในด้านต่างๆ นับเป็นการให้ทาน เจ็ด หาเวลาไปปฏิบัติธรรม ปล่อยวางจากสิ่งต่างๆ แล้วฝึกจิตใจให้สงบนิ่งนั่งสมาธิ แล้วสิ่งต่างๆจะดีขึ้นอย่างแน่นอน แปด ไหว้พระหรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละคน ไม่ว่าจะพรจากพระประธานองค์ใหญ่ พระแม่กวนอิม พระพิฆเนศ พญานาค พญาครุฑ เป็นต้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับวิธีการที่ว่าแก้เคล็ดเสริมดวงเวลาดวงตก ถ้าเพื่อนๆปฏิบัติได้ตามนี้ รับรองเลยว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาเพื่อนๆอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ปูเป้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ